ครับผม
เพราะว่ามันเป็นบ้านเป็นเมืองเลย
อืม
อืมมันยังเป็นมึง
บ่าวต๋อยกกอกนะ
อืม
ค่ะ
ครับผมพอดีเอ่อสามสาวมาเจอกันนานๆมาเจอกัน <laughs> มากินข้าวด้วยกันพ่อแม่พี่น้องนะ อืม
มาเลยกินข้าวด้วยกันเลยชื่อเลย
เอ่อ ชมไปก่อนนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
มาไอ้ที่ทุกคนเด้อ
ขอบคุณหลายๆดีไม่แห้ง
โอ้ย
โอ้ยต่อยเอ้ย
อืม
แม่บักโทไม่ถึงแล้วเฮ้ยอยากมา
เถิง เมื่อเมื่อถึง
จำไม่ทำไม่ถูก
จากคนสั่งคอยแม่บัดเออแล้วคอยขอพา
อืมอืมอืม
นุ่มและ พาข้าวขอขอเท่าหลานอยู่บ่ได้ได้ ได้ได้คนว่า
เออก็ตาม
อืมเออกระยาดอนอย่างน้อยหลายคอยฝึกอยู่พอดี
อืม
อะไรแล้วบอกว่าอีลุง
อืม
แน่จริง จะไม่ได้บอกข้าวขอขอคอย เร็วหลายเท่าไรลมเบาคอยสั่งทำ
อืม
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 มีกันไม่ได้เชื่อเขาก็ขอกันเชื่อเขาเจ๊ลงเมาอืม
อืม
คนสั่งคอย ได้ดอก
จักเขาสั่งจักเขาเสิร์ฟมาเขาถึงคนเข้ากับ ที่คู่กับหลานเลย
มาเด้อกินข้าวผู้ของ
โอ้ ผู้กองเพิ่น
เออ จับผู้กองเลือดบ่
ไม่มาคอยไม่รู้จักผู้ของเลือดผู้ของเผือแต่ว่าผู้ของ
แม่นบ่
บ่
โอ้ผู้กองเลือดอืมเล่า
อืม
นี่แม่นดับหูบ่
อ่าดับ
อันโอ้โหร้อนร้านนะจ๊ะ
อืมของในละ
เออ
ตาจับหู
บ่
อืม
ผู้ของเลือดนั้นตั้งห้าบ่
แล้ว
จากผู้ของเลือดเนาะมันเคยออกไปดินน้ำบักคิดอยู่ว่ามันชื่อนะกะ มันเอาไปเบิ่งเขาบักคิดแบบหน้า
มันมัน
พวกนั้นมาดังเธอมันแม่นบ่โต
เออมันก็ เอา เงินไปเถอะปลามันหาจางเหอะ
บ่
ปลาบางกกตูมน่ะนะ
โอ
มัน
คุ
้
เป็นโฮงลูกมันอยู่
ยกินได้แม่บาดเอ้ยคุยกินแล้วมันอิ่มไป
กินเอากินเอาอืมอืมอืมมันอิ่ม
อืม ได้แล้วก็ผม
ต่อยเอ้ยแม่ฟ้าก็เป็นโฮงลูกล่ะบัดนี้น่ะ
โอ
เออ
อืม้เออ อันเดิมมันก็ยากเบิดเนี่ยต่อยเอ้ย
ก็จบเท่านั้นนะบักเถิกเออ
อันละ
แล้วมันจะดังมันจ้างแล้วจะทุกคนมา
ได้เจ็ดพอมันบอกคอยน่ะไม่ได้เอาไป
แน่
ทำเจ๊ฝืนยังไม่เอาไปเจ้าหนาเขามาเอาเฮ้ยแล้วแหละคือก็นอนยึดจะเฮินผู้ยังมาจุงจริงน้ำค่อยค่อยยังไรเอ็ดเอา
อืม บอก
มันหวานอย่างนี้
เฮ้ยเมาหลายเฮ้ยของเขา
บอกว่าน่ะเฮ้ยเขามาเฮ้ยสองพันทางผู้ ทางเฮ้ยเดียวทางผู้
บอก
หน้าหือเดี๋ยวได
อืม
มาเขาลงบอก
เออกระป๋อกกระแปกนี่น่ะค่อยดำเอา
อืม
ด่ามันดอก
รักของเขาเขาเขาดำแล้วแล้วก็มึงหาบางกุบุญบ่
อืม เอาอีกพันปีเลิกจังเลยแล้วสองเท่าเงินแง่มอยู่
อืม
พระบาทเอ้ย
มาหาบางกุบุญแล้ว อีติ่งเอ้ยกับพระเจ้าทางมา แล้วเพิ่นละไอ้คบไอ้แม่เอ้ยจ้างเอาเรื่องกูไปไอ้กินเท่านั้นวะ
อืม
ไม่ได้เมื่องานทิ้งดุนกรกฎาเพิ่นมาขับกักตู่
เออ
อืม
แม่บาด
เดี๋ยวนี้พักกักโตก็มันเว้า
บ่
ไอ้โยนเราบอกค่อยมาทันมันเว้า
เออ
เห็นมาสูงนี้นะเขาเขาเสียเงินได้สองหมื่นผู้ได้โหยกักโตก็ดี
ป่า หนูเพลงแท้
อืม
เจ้า
แล้วแล้วโยนค่อยมาก้นคือว่า
ขาดที่วิ่งเลยเจนก็สองหมื่นนะ
อยู่กับซื้อ
อืม
อืม
อืม แล้วอย่างนั้นมาชั้นเนาะประบาทเนาะ
อืม และสิบสี่มือล่ะ
อืม
มากักอยู่มันห้าสี่มือละ
อืม
แม่บา
อืม
เข้านี่นะเอาไปสี่เฮือนลูกสาวก็ได้
สี่คนพ่อ
เฮือนอีส้มมันได้ลงสี
หืมขอยช่วงผมรู้สี่จะบอก เออ
ได้แล้วเขาซื้อหมูสิบสามสิบสี่ตัวเด้เขาจะซื้อเอาลงสี
บอก อืม
อืม
ค่อยชมไม่พูดเอาไปเออสี่นั้นเพราะเขาบอกจ้านแล้วบัตรลูกมา
เออยาดอกมอมเอ้ยค่อยเอาไปเฮ้ยลูกค่อยเอาห้าม
อืม
กินได้เฮ้ยคุยกินได้เฮ้ย
นี่เดี๋ยวจะมีมาดินแม่โคกเดียวเดี๋ยวเนาะ
เออบ่แพ้ได้
เขาก็มาเสื้อบ้านแหละที่เขา
เออ
เสื้อนำเขาเงี้ยมันบอก
มี คอยมาเช่าบ้านน่ะแถวนี้
อืม
และบัลและแม่และพ่อและหาคอยไปไปอยู่ประโชคแบบฟังน้ำเดียวคนละว่าเขาจะฟัง อัน ผู้อิสเดชนะพัดไปควัดน้ำพอลำไพ่พอลำไพ่นะพัดไปทอด ยางสายยางอ้อนะมา
เออ
แล้วรู้ได้ปัญหาแล้วพอลำไพ่แล้วไปแจ้งพุญญากา
อืม
ไปแจ้งพุญญากาแล้วมาบะมาเบาเดี๋ยวมาอมชอบเดี๋ยวแล้ว
อืม อืม
เจ้าพัดไปควัดน้ำค่อยโพดน้ำค่อยพัดอยู่จะพี่ของเจ้าพัดอยู่จะใต้ผิดสูงแบบนี้น่ะนะ
อืม
ลาแพะเธอเบิ้งพอลำไพ่น่ะ
อืม
มันเลยมีไหลมาทั้งพอลำไพ่ มันไหลไปเฉยทั้งอีตาโผอีเสด็จ
อืม อืมบักยุ่งนะเนาะ
เออจะยุ่งอ่ะ
อืม
หลายเรื่องเด้
อืมและ บ้านนี้แหละ ขอเอ็ดน้ำเดียว ขอเอ็ดน้ำเดียวและเราวะให้เห็นเอ็ดน้ำเดียวเอ็ดน้ำเดียวก็ให้ ไปเฮ็ดแนวนี้ได้ ให้พี่ให้พ่อพี่ยังเดียวเราว่านี่ละ
เออ
ให้ออกทางเจ้าออกทางคอย
เออ
เราว่าในนี้มือเจ้านี่ไง
แล้วว่าอยู่ที่เลย
ว่าว่าเป็นไง ไงหนิง
สามสาวกินข้าวร่วม
บอก
อืม
กันนะครับนานๆนานๆกินข้าวร่วมกันตอน
ว่าว่าเป็นไงหนิง
เออกับอืมจางละ
เด็กๆกินด้วยกันบ่อย ตอนนี้มีลูกมีหลานแล้ว นานๆมาเจอกันเอา
บ่ยายคุณวัด
นั่นล่ะมาเจอกันเด้อ
ฟังภาษาภูไทยล้วนๆนะครับ
ข้าว
มามาเอฟซีทุกคนมาเด้อกินข้าวนั่งยายอุ่นยายเบ้เด้อ
ข้าวทุกคนเด้อจ้า
ยายควรวัด
บ่
เออ
กันเฮามาเนี่ยพัดมีสนุกอยู่
โอ้ย
เพ้อ
ยายชวน
จากมือลือเราลูกจะเสาเจ้าเรียกนี่หูจักผลุโบ
มี เป็นหรือว่าลูกตัวบาทสะโพกเนาะ
คือว่าเราลูกจะเสาจะกูยังเราคอยเว้าไหน
อืม
เราอยู่เลยคุยลูกจะเสาเด้อ
อืม ถามอีเมีย
ยายมันเถอะ
ถามอีว่ามันก็มันนอนอยู่
ถือว่าเอาเท่าลูกไหว
คอยน่ะหมอตุ้ยน่ะไม่ทันได้เต้นเดี๋ยวคอยลูกนะ
อืม
ไม่ได้แจ้งจะพูดจะผ้าแล้วคอยลูกเดี๋ยวคอย
อืม
เปิดบรรทุกบนนอนเลยจ้ะ
เออ
อืมคอยลูกเช้าเช้าเดี๋ยวคอยนะ
ขอให้
คอยเจ้าคือหวานเหล่าโอ้ยคำคอยมีแล้วผู้เอ็ดแหละ
อืม
อันโลกโตอันโลกโตและตูนมาแล้วเฮาวันได้การโลด
ตีสี่แล้วแม่ลูกพร้อม
เออ
คอยตุ้นมาคอยกระดังอยู่นี้แต่เอ้ยลูกนึงข้าวแต่เอ้ยมันลูกนึงข้าวเด้อบ่ต่อยนะ
อืม
และร่างเธอคอยกระทันร่างเธอคอยกระมิทันหลับประวัติ
ลูกนึงข้าวลูกเอ้ยกินเด้อ
ตีสี่แล้วแม่ลูกมาพัดเช้านี้พัด
เอ้ย
ทั้งเอ็ดอัน ทุบปีโกยกไม่ได้ชูหรือชูบ้านเขาก็ตำเอา
อืม
บ้านเอาปีโกยมาแล้วกูก็ต้มอันนั้น
กินนะหมอมวยกินแล้วมันอิ่มได้
ยกกินอิ่มพอแล้ว
ยายว่าโอ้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 คัดเลยบอกเฮาก็กินเฮาสองจับไม่น้องนี่แหละเลย
ร้อยปีพันปี้ก็ไม่ได้กินแล้วค่อยได้กินอยู่
โอ
กินแล้วก่อน
เลยได้
บอก
ฝัน
ก่อนมัน
นอนหลัง
แบ่งตัวนึงอีพวกแบ่งหันแบ่งนี้ไปมันเดียวเบิดทุกคน
ได้เงินบอก
เดี๋ยวนี้เชอะ
แล้วบอกหลังเรามันจะเอากองมาเกิด
เดี๋ยวนี้เชอะโอ้ยเนาะตะกี้เชอะอีโพได้ ดูยูฟานเราเอ็ด
อืมนะ
เลย
เอ็ดเหล่าเนาะ
เราดับหลาย
อืม
เราเอ็ด
มันจะเอาคนมาก่อน กอง
เอากัน
บัก
เอามาละ
เอาล่ะ
ถิ่นนั้นแล่นปิดไว้เท่าได
เออ
บักตัวนี้เชียวช้า
นี่เป็นเปิดดอกปั้นนี่ได้เปิดของจักดอก
เนาะ
อยากดู
เออ
เอามาละ
คุยกินแล้วหมอเมยกินแล้วมันอิ่มแล้ว
คุยกินคุยกิน
ดูดำรถบ่โย
อืมเอามันเบิด
ต้ม
เอามันเบิด
มะนาวเบ่งก็ค่อยได้กิน
อืม
โถ
ดูเอามากินหมอเมย อีส้มบักกิน
เขาพัดได้เนาะ
อืม
บางคนบุญเขาเก่งเนาะ
ได้ดู
อืม เขาห้ามติดหู
เขาอยู่หากิน อยู่บ่คืออันบางกูบุญน่ะ
เขา
ดูหากินดูเอ็ด
เออ
ลูกเอ็ดเด็ก
เวโอ้มัน
เขาสามัคคีเดียวได้อันนาย
เขาจับมาขี้เดียว
เขาสามัคคีเลย
เออ
ขาไม่เอาหมอเมย
พร้อม
ตอนตอนเฮาไปอยู่น้ำเขาได้เป็นแนวเรือสังคมเขา
กิน
สังคมเขาก็หาอยู่หากิน
เขามักเขามักแพงเดียวเธอบ่
เออ
อืม
เออก็คือนี้ละ
เฮาเฮาคือมี
นี่แหละต่อยเอ้ย
เบิ่งแง่เขา
เขาพระ
เออ
อยู่มาแต่โลแต่ปังทำไม อันเขาอีเวนะก็ได้หน้าย้อนถ้าบังกุบุญได้เขามาคุดมาก้นนะจ้างเขานะ
หม้อ
เออเอาแพร่จ้างอีเวบอก
แพโอ้แพบ้านเฮาเออพระขาวม้าบ้านเฮานี่จาง
อืมผ้าขาวม้าเขานี่ ผ้าขาวม้านี่กะ
อืม
ฝ้ายเจ๊กจะคล้ายๆฝ้ายเข็นเอาไปตบน้ำก็ดึงเขาไม่ยหุ่นล่ะ
มันหนัก
อืมเฮออันนึงกะ ขุดไหนึงกะแพร่ใบนุ้ง
เออ
เออตอนนั้นนะเขาพัดไม่ได้ซื้อผ้าเนาะสมัยนั้นน่ะ
อืมสมัยนั้นอุ้ย
เออ
อืมเขาไม่ได้ได้เฮ้ย
จะได้
เออ
ทำมันไม่แพง
อืม
อืมอืมอืม
อืมกับมันมีแพงสมัยนั้นน่ะมันมีคือเดี๋ยว
อืม
และ
นี้
ไม่เท่าพักก้อนละได้หลายนี่เอ้โห ไม่เท่าโทษนะพัดมาอยู่นำและเข็นฝ้ายเฮอแล้วเราเลยเอ็ดเพแล้ววะ
เออเออ
เอ็ดแพ้เอ็ดจิ้งขั้นกับลำเยง
อืมอืม
อืม
เขามาขุดเอามาให้ลูกให้แม่เขาขุดรับจ้างอ่ะ
อืม เอาเสียมโจกได้ขุดเอา
นั่นละ
อืม
เออ
ก็ละได้หน้าผืนนึงเนี่ยปาทกกระเถา
เขียนโจกตะกี้ตะเก่า
โอ้
เออเอาเสียมโจกขุดเอาได้ไม่ได้รถไถได้
อืม
หืม
เออ
รถไถเชื่อควายไถเนาะ
ควายไถเนาะ
ไม่ได้รถใส่เลยเอาควาย
เอาควายไถเนาะ
ไม่ ไถ กันก็ได้ไถได้นานนะเอออืม
ได้ไถอยู่ว่าเพิ่นน่ะอืม
เออเลย เอาควายไถเหรอ
และอันแต่ก่อนคืออันเลี้ยงควายเลี้ยงงูหลายแท้แต่ก่อนนะ
โอ้หลายเห็นน้องหัวตะเก่านะ
อืมหลาย
จักโตจักโตแต่หลายๆแต่ก่อนนะ
ตะเก่านะ
ผู้ละห้า
เออ
ว่าง
โตผู้ละแปดโต
เออตะเก่าก็
อีผู้นะสิบห้าสิบหก
เออของเขาลูกทุกละหลายประมูตะเก่ากัน
โอ
อืม้
มาสมัยหนึ่งตาตาตันเราคือยังเลี้ยงงูเลี้ยงควาย
อืมพอเท่าตันพัดดีตลอดเรา
เออเลี้ยงใช้ได้ลาวกะ
เออเราเลี้ยงตลอดได้เล่านะ
อืม
พอเท่าตันนะอืม
เออเออเลี้ยง
เราไม่เอาหลายเราตัวละห้าสี่ตัว
หมอ
ตัวละ ห้าตัวหน่อย
เป็นบางช่วงเราก็เลี้ยงหลายอยู่ได้บางช่วง
อืม
อืม
ก็ได้สิบสิบ
ว่างตัวอยู่เท่าไหร่แล้วว่างตัวอยู่นะ
เออสิบกว่าโตพูนนะ
เป็นสิบเอ็ดสิบสองตัวแล้ว
เพื่อได้เป็นลูกเป็นหลานในกี่การ
เออเขาก็แสนทกแสนยะหาควายพอดี
คือการ
รุ่นเจ้ามะนี่คอยยังได้เลี้ยงหลายอยู่ได้นำเจ้ามะนี่ก็ได้
อืม
ไปหาควายนะพัดตกตะโหยวังฮี
ต้อง
เออ
พัดมาไหลน้ำน้ำ
นะ
อันจ่ายจะย่อพัดมีหนักกองกองอยู่ในนี้
อยู่ซิเลอร์
อยู่ในแค่บ้านนี้
โหเสาเนี่ย
เออ ลุ้นลงมาโหเสานี้อีก
บ่
โอ้
ตัวอัน
ยตู่แล้วสองกูเมละหาแล้วหอหาแล้วหอบชักฟ้าตกฝนลง
อย่างตายอ้อ
อืม เบาควายตายควายเห
แล้วเดี๋ยวนี้นะเฮ้ย
เออข้างกระเทา
อัดปางเขาเอา
ข้างกระเถา
ควายอันเห็นห้อยควายห้ามตรงหน้าเลยดิ
เออ
เออ
สู่พัดไปหากับลุงทองกับยายสูนไปฮอด หนองปลาโลหนองปลาไหล
อันนั้นล่ะ
เออ
ประบาดเลยบอมีเคยเห็นก็เห็นคอยกับโผมันปะฮะ
เฮ้ย บ้านนี้แหละ
โดย
บางโนแล้วเบา
อืม
ปิดระบบกองเท่าเนาะ
ยังโซขี้เหี่ยวอยู่ไปเรื่อยๆอยู่
และ มาแน่ลูกบัดแล้วเบา โอ้ยอันนี้โซ่ห้อยบักตู โอ้ยเบาจานเอ้ย
เออ
อันนี้ก็ห้อยอีเต้าว่ะ
เขาห้ามห้าง
เออเออ
อันนี้ก็ห้อยอีดงว่ะ
เออ
เขาเอาห้ามไม่น่าเขาไม่ทูนะ
เออน้องหัวหน้าหัน
โอ้
อืม
คอยหันดี
เว้าไปรวดเว้าไปรวด
ว่า
พ่อก็จะมันเฮล่ะบ้านนี้
ยึดมาเมื่อ ลุงบัดเบาก็ควายเราอะเขาเหลือควายพัดยุบมังหลงปลาไหลหันหัว อืม
อืม
หนองปลาไหลบ่
และบัดมาจะไปหาละเหาะละหอบเถอะอยู่ตรงนี้ละต่อยนี่นี่นี่เจออันผู้อันนี้ละนี่
บ่
มีแต่ไก่ได
อื
ครับตอนนั้นพัด
ม
อ๋อคบหาควายแล้วฟังหาตายจริงๆบักกะลงมันนะปลาบาด
ตอนนั้นพัดอัน
อืม
เบาเห็นห้อยควายห้ามทงหน้าน่ะนะแล้วพวกเขาเตะเตียนอะไรมังไปหา
อืม แล้วพวกกระจานมันเหล่ะ
เออเพื่อกยาน
ลาดจู่ไปทางป่ายหน้าตู่หุ่นเหเนาะประบาท
โอ
อืม
ทางหัวหน้าตู่คอย้นั่นดี
เออเออเออ
เมื่อนั้นเขาบางนอกกับของบ้านเขาไป
อืม
เอาเขาไปไว้จะหลงมันโลม
อืมสมัยนั้นดี
เอาเห็นเห็น
เขา
ค่ะ
เห็นอยู่นะ
หาเลยบ่แม่บ้าน
น้ำไปหาไหน
มีท่านห้า
เออ สูง
แล้วก็ มาเล่นมากครับ เขาก็จูงข้ามมาหุ่นรถดูอันก็มวงตามมือทันดี
มันประตูปลาเราหกเด้ตอนนั้นน่ะเนอกพระบาทไม่ทันได้อีฉุนพวกฉุน
เออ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 
อืม
มัน
เออ
ต่อยเอ้ย
นี่ล่ะ
ได้หน้ากระบุญแล้วตอนนั้น
อืม
เออ
มันนั้นละ มันโดน
อื
บอกโทษกันละวุ่นวายทหารยะยันควายหี
อืมแล้ว แล้วเอาขึ้นรถแล้วก็ไปเลย
อืมเขาว่าไปเลย
โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นคือมีเอามา
กินแล้วเหรอกินแล้วมันอิ่มแล้ว
เนาะ
เพิ่นเพิ่นเห็นเพิ่นคือมีเอามา
เหรอ
เขาบางนอกเขาบอกว่าตอนนี้เขาไปบุ้ง
บ่
ก่อนจะเข้าไปดูโดดนั่นนะ
เออ
เขาเลยมาทีนี้
ขายดู
ไปตรงมาคำแต่เฮาเขายังดู
โอ
เออเออเออ้
แล้วก็
อืม
เออ
มีหงไม่นานแล้วเนาะ
เออ
ที่ห้าหมูแล้วเขาแล้วมาถามทาง
เออ
ทางกงทาง
เขาจะมาตามหาควายเขา
อันนาทง อืมควายเขาหีเขาว่า
อืม
อืม
นั่นเขาอยู่ไปห้ามหัวหน้าคอยหันนั้นเนาะ
เออก็เอามันมา
ตอนจ้างงานมาสอนคนนี้แม่เนี่ย
เอามาหุ่นรถอยู่ เอามาหุ่นรถอยู่
อืม
บงบงเขาตะเนนทางนี้
มันพัดเป็นโดนเด้โดนนะคืนละท่านได้เอ็นไอเอศูนย์ตอนนั้น
เออนี่มันโดด
โอ้
น่ะ
นั่นล่ะ
เป็นเท่านั้นบ่
เป็นนั้นนั้นเด้อเต๋อเด้อก่อนแล้วไปหาควายด่าเดินน่ะ
ต้องซอยอะไร
บ่
โอ้
จ้างงานบาง
เอ๊ะคนยังว่าวันนั้น
ย
กินแล้วมันอิ่มไหมแม่บายเลยแม่โถ่เอ้ย
กินให้มันอิ่มไหน
อิ่มไปแล้วเฮ้ย
นายเอ้ยอืม
เอ๊ะคนยังว่าวันนั้น
เพิ่งเป็นสาวยังมากินน้ำเดียวเทื่อหนึ่ง
คำบันได คำบันไดผีบ้านเลยเนาะ
เพิงนั่นล่ะ
อืม
มันได้ผีบ้านแล้ว ผีป้ากับเขาได้เนาะ
เออ
อืม
หอยควายคือคอยควายผูกคอยควายใช้ถุง
เอานะครับ อืม
มาแล้วค่ะเขาเพิ่งมาหาละ
โอ
โลกนี้ไข่หุ่นรถไปแล้ว
้
กินปลาหลายเลยได้มากินอัน อาหารดีนะปลาทูดีโอ้ย
อืม เนี่ยยายยายบัตรกับยายเวถูกใจนะครับผมได้
จ้าถูกใจครับ
ได้กิน ได้กินซุปเห็ดกระด้างอร่อยที่สุดในโลกนะจะบอกให้พ่อแม่พี่น้องนะกิน
เออ
เกือบหมดเลยบุ้ยกินหมดหมดเลยกินให้หมดเลย
นี่ จนเกือบหมด
มวยกินให้หมดเลยเออกิน
ช่วย
เมื่อกี้กันไม่เห็นมาได้เขาจังมันอยู่สิลูจะสาวเนี่ยเขาไปค่อยละเออเออบอกพื้นอันอีตาตำรวจนั่นยังมาถามเลยเบิ้งค่อยละเขาเว้าเขาเจ้าเว้าเขา
กินให้หมดถ้วยเลย อืม
กินแล้วมันอิ่ม
ฟังว่ะ
เอ้ยมันอิ่มได้นายเอ้ย
ไหน ข้าวก็บอกไป
ไปดำหน้าได้
อิ่มอะไร
อิ่มแล้วบอกไม่บอก
อืม
อืม
ค่อยไม่เว้า
กินแล้วมันอิ่มได้แม่เท่าเอ้ย
เออ
ค่อยไม่ว่ากินหลายก็โด
อืม
เอ็ดสบายอยู่ที่ได้อันนาพันเบียดันหกหกก็ยังมาโด
ยาทก
เออ
อืม
น่าละได้กินพร้อมเดียวนั่นละ
เออเออเออ
เกี่ยวพร้อมเดียวนั่นละยายเอ้ย
เออเลย
ได้ยินอีตานะบอกไฟดำเดินหกเดินเจ็ดก็ได้เกี่ยวเดินสิบสองซ้ำเดียวนั่นล่ะ
เอ้ ย
เออ
ฮันแล้ว
อืม
กินได้ไหมมันเท่าเอ้ยถุงมันจะกินจะโตได้ฟาง
อืมอืม
อืม
มันจะได้กินตลอดอะ
เออ ครับผมเอา
จูแล้วปิดโรงเรียนแล้วบอกเขาอีอันนี้นะยังมานะ
อืม
บอก
โควิด
เอ้าได้โควิดอีกแล้วบอกตะโกนว่ะ
เอานะครับ อ่าตอนนี้ซุปเห็ดกระด้างก็ อ่าสังสรรค์กันเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณครับ
อร่อยมาก
อ่า
ไปโรงเรียนก็
สวัสดีครับผม
สักคนนะ
เดี๋ยวบ่าวต๋อยจะมาแปลภาษาให้ฟังอีกรอบหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
โรงเรียนแบบติด